สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งนะฮะวันนี้ก็พี่หลอดก็จะมา รีวิวเลยต้องบอกว่ารีวิว deck ที่เอาไปแข่ง งานอะไรนะ ของอายะทัวร์นาเมนต์นะฮะครั้งที่1เป็น Master Duel นะครับผมเดี๋ยวไปดู deck กันดีกว่า deck ที่ใช้นะฮะงานนี้เนี่ย <coughs> การแข่งเนี่ยเขาแข่งแบบเล่นแค่ยกเดียวนะครับพี่หลอดก็เลยเลือก deck นี้ไปเล่น นี่ครับ True Draco นั่นเองนะ <laughs> ถ้าใครเล่น Master Duel มาก็น่าจะรู้ว่า True Draco นี่คือ อยู่ได้ทุกอีเวนต์นะฮะแล้วก็หลังๆมาก็เริ่มโดน limit โดนแบนบางใบนะเพื่อลงอีเวนต์ไม่ได้ อันนี้ก็คือเป็น deck เลยแหละ เป็น full deck ที่เอาไปใช้ในงานแข่งนะครับ ก็ได้ติด top 8 มา ได้มาได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> เพราะไม่ได้เล่นไม่ได้แบบ ไม่ได้เล่น meta อ่ะไม่ได้เล่น meta เล่น deck นอก tier นะ deck นี้อยากเล่นก็เลยจัด deck นี้ไปลงนะฮะมาดูส่วนผสมกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างTrue Draco หลักๆนะฮะมี main monster อยู่ 3 ตัวที่ใช้นะแล้วก็ใช้อย่างละ3ใบ ใบแรกก็เป็น Majesty Maiden the True Draco นะฮะก็ไอตัวนี้เอาไว้ search monster เมื่อคู่ต่อสู้มีการใช้เอฟเฟกต์นะฮะตัวนี้ขึ้น chain ก็จะได้ add monster จาก deck ขึ้นมือ monster ที่ติด True Draco ที่ไม่ใช่ตัวมัน True King True Draco True King Monster เฮ้ยหยิบตัวมาได้ด้วยนี่ว่า <laughs> ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวไฟนะฮะตัวไฟก็จะเป็น Ignis Heat ก็เอาไว้ search เวทมนต์กับดักหรือว่า search เวทมนต์หรือว่าเอามา activate บนสนามได้นะฮะตัวนี้ก็จริงๆทีมพวกมันก็ค่อนข้างที่จะ advantage นะบวก1ตลอดเวลาคู่ต่อสู้เนี่ยใช้งาน effect card นะครับตัวนี้ตัวพระเอกของเรานะฮะ Dynamite The True Draco Fighter ก็เอาไว้ search หรือแปะกับดัก ซึ่งเป็น ต้องแบบบอกว่าเป็น Key Engine หลักนะฮะสำหรับกับดักนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูทีมมันก่อนก็แล้วกัน ใบนี้ฮะ1ใบใส่ได้แค่1ใบนะฮะ Dragonic Diagram ก็เอาไว้ทำลายการ์ด1ใบบนสนามหรือบนมือก็ได้แล้วก็ search การ์ดที่ติดชื่อ True Draco ขึ้นมือได้1ใบ ก็ค่อนข้างใช้ได้นะฮะแล้วก็มี True Draco Heritage ใบนี้ สามารถจั่วได้ตามการ์ดที่ติดชื่อตามประเภทนะที่ถูกทำลายจากบนสนามลงสุสานที่ถูกส่งดีกว่าจากสนามลงสุสาน อันนี้ก็เอาไว้จั่วบวกดีฮะบวกดีแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเอาไว้ Tribute Monster ได้ Monster True Draco นะฮะ แล้วก็ Disciple of the True อะไรวะเนี่ย True Draco Phoenix ตัวนี้ก็เอาไว้กดเอฟเฟกต์เพื่อที่จะ Tribute Summon เหมือนกัน แล้วก็เอาไว้เขาเรียกว่าวน loop วนของจากในสุสานนะติดชื่อ True Draco 3ใบ True Draco หรือ True King 3ใบในสุสาน Shuffle สับเข้าไปใน deck แล้วก็จั่วหนึ่ง อันนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้ แล้วก็ในทีมของมันจะมีกับดักอีก 2 ใบก็จะเป็น True King Return เอาไว้ชุบนะฮะ ชุบพวก True King True Draco จากสุสานขึ้นมาบนสนาม แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเอาไว้ Tribute ใน turn ฝั่งตรงข้ามนะ Main Phase ฝั่งตรงข้าม เก่งครับ อ๋ออีกเอฟเฟกต์หนึ่งลืมเลย เวทมนต์ถ้าเกิดตกจากสนามนะฮะ ลงสู่สุสานได้ทำลายแผงหลังได้เพิ่มอีกหนึ่งใบ เออ ฝั่งใครก็ได้นะทำลายฝั่งใครก็ได้ด้วย ทั้งสองใบนะฮะ ทั้งใบนี้ด้วย แล้วก็กับดักเนี่ยอีกเอฟเฟกต์นึงก็คือ ตกจากสุสานลงสนามทำลาย monster บนสนามได้หนึ่งใบ ทั้ง2ใบนะฮะเอฟเฟกต์เดียวกัน แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ Tribute ส่วนใบนี้เนี่ยที่บอกเป็น key เนี่ย เพราะว่ามันสามารถที่จะลดพลังโจมตีป้องกันของ monster คู่ต่อสู้ที่หงายหน้าอยู่ได้ ก็เอาไว้แบบลดถาวรฮะลดยาว ก็ค่อนข้างเก่งทีเดียวใบนี้ ส่วนอื่นๆนะฮะใบที่เอามาเสริมก็จะมีของเกี่ยวกับจำพวกจั่วนะฮะจั่วการ์ดเป็น Card of Demise จั่วจนมือครบ 3 ใบถ้ามือเราไม่มีการ์ดจั่วจนครบ 3 แต่ turn นั้นเนี่ย ถ้าเกิดใช้ใบนี้ไปแล้วเนี่ย หลังจาก turn นั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่เกิด damage นะ ใช่ไหม draw until 3 also less แล้วก็ไม่สามารถที่จะ special summon ได้ด้วย You cannot special summon during the turn you activate ถ้าใช้ใบนี้ก็ special ไม่ได้ แต่ถ้า special ไปแล้วก็จะใช้ใบนี้ไม่ได้ special summon นะ Pot of Duality ก็เปิด top 3 เก็บขึ้นมือ1นะฮะ แล้วก็ลงได้แต่ special ไม่ได้เหมือนกัน Pot of Extravagance ก็ move extra deck 6 3 หรือ 6 ใบนะจั่ว1หรือจั่ว2 ตามจำนวนที่ move ก็เอาไว้บวก card เอาไว้บวกของ เอาไว้บวกของ อีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้แต่ว่ามันต้องรอหน่อยเพราะมันเป็นกับดักนะฮะ เป็น Waterfall of the Dragon Soul ก็เอาไว้ search ธีมวิมไทยนะฮะ พวกมังกรมัญญา มังกรมายาก็พวกทูดาโก้เนี่ยแหละ ทั้งหมดเลย search ได้หมดเลย และเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือส่งวิม monster บนมือหรือบนสนามของเราที่หงายหน้าอยู่นะ ลงสู่สุสานจั่วตามจำนวนที่ส่งลงไปแล้วบวกอีกหนึ่ง บวกอีกหนึ่งก็คือบวกใบมันนั่นแหละ ใบนี้ดักด็อกมาดิก้าก็คือกับดักเอาไว้ยิงอยู่แล้วนะครับ เอาไว้ยิงก็มันจะ combo คู่กับ เอนทิสหรือไม่ก็นี่วินเบกซัสนะฮะ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นไซเฟมลอดโอเมก้าโอเมก้านี่เอาไว้วนของอยู่แล้วเป็น combo set เล็กๆนะฮะ ก็จะมีอยู่ 3 ตัวนี้แหละ ที่ใช้แล้วเกิดผลสูงสุดสำหรับ deck นี้นะฮะ จริงๆ Extra Deck ก็ไม่ค่อยได้เรียกอยู่แล้ว จะเอาไว้ใช้จั่ว แล้วก็เอาไว้ยิงท่านี้ ซะมากกว่า นะฮะ Ice Dragon Python นี่ก็เอาไว้เก็บพวก deck ที่เขาเล่นแบบเป็นทีม เล่นแบบเป็นทีมเผ่าเดียวกันเยอะๆ แล้วก็ชุบมาแล้วก็ remove นะฮะ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างพวกอะไรนะ เอลลิชเอลลิชชุบเอลลิช move กับดักอะไรทิ้งอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าถ้ามีเอลลิชอีกตัวก็ชุบมา move ทิ้ง แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิด deck ที่เล่นเป็นเผ่าเดียวกันอยู่แล้วนะส่วนใหญ่จะโดนใบนี้ โดนใบนี้กันเยอะและจะหนักด้วยนะ พระเจ้า3ใบแน่นอน negate ทุกอย่าง Warlord นะฮะ Rivalry of Warlord ก็เอาไว้กันพวก ให้เล่นเผ่าเดียวกันพวก deck ที่เล่นหลายเผ่าอะไรอย่างงี้ skill drain แน่นอนนะฮะใบเอฟเฟกนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งใบสุดท้าย Crackdown ก็เอาไว้ดึง monster เข้ามาเวลาเราจะโดนตีหรือว่าเขาจะทำ combo อะไรที่แบบเฮ้ยเราหยุดไม่อยู่ละเราก็ยึดมาแล้วก็ใบนี้ก็เก่งตรงที่มันเป็น continuous trap ก็คือเราสามารถจะใช้ tribute monster ที่เรามีอยู่ได้นะฮะทั้ง 9 ตัวประมาณนี้ extra deck จริงๆก็ไม่มีอะไรก็ใส่ไป แค่นั้นเพราะไม่ค่อยได้เรียกแล้วจริงๆก็ใส่ไว้กันเผื่อพวกนี้5ดาว6ดาวนะฮะเพราะว่าสามารถลงได้เผื่อลงได้พวกนี้ เดี๋ยวไปลองเล่นดูสัก1เกมก็แล้วกันนะฮะลงแรงไปเลย <laughs> จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูสัก1เกม1เกม1เกม โอเค แป๊บ กดผิดนะฮะ True Draco ว่าดูหาเล่นให้ดูสักจะรอดไหมเนี่ย รีวิวแล้วต้องเล่นให้ดูด้วยนะฮะว่าจะตายหรือว่าจะเป็นยังไงนะฮะ สำหรับ deck ที่ผ่านเข้าไป ได้จนถึง top 8นะฮะ ที่พี่หลอบแข่งเจอ deck อะไรบ้างวะเนี่ยเจอสลามันเกต เจออะไรวะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> จำไม่ได้แล้วครับความจำเสื่อม อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ เชี่ยเจอ <laughs> กดยอมได้ไหมเนี่ยโอ้โหเจอ deck อย่างนี้นี่คือไม่ต้องเล่นแล้วนะ ไอ้ตายอยู่แล้ว ไม่เป็นไรแต่เราจะเล่นให้ดูถึงจะตายเราก็จะเล่นให้ดู โอ้โห คือบ้าหรือเปล่า ถ้าเขา search Blackout มาก็เรียบร้อยนะฮะหมายถึงยิง2ใบนะ โอ้โหใครจะไปสู้กับพี่ ลงไปมี negate effect อีก อันนี้จั่วจากโมเยนะฮะ แล้วก็ search 1ใบเป็นโอ้โหจบแล้วฮะ โอ้โห พี่ยังจะเอาอีก search นะแบบนี้ โอ้โห มึงบ้าแล้วมึงไปเลยมึงเล่นไปคนเดียวเลย ไอ้เหี้ยโคตรโหด โอ้โหกดเร่ง speed ได้ไหมเนี่ย โอ้โหพี่ลำขนาดนี้ เดี๋ยวจะสู้สักหนึ่ง turn ก็แล้วกัน ก็คือถ้าจะสู้ได้จริงๆนะ ต้องมีไข่ลาเอาแบบเล่นได้นะไข่ลาหรือไม่ก็ แต่เอาไข่ลาชัวร์สุดละ skill drain มึงมาช้าไปหรือเปล่าครับพี่ โอเค ยากอยู่นะฮะ เฮ้ยโหลืมไปไม่น่ากดเลย มันทำลายนี่หว่า เฮ้ย ในเกตเฉยๆ แป๊บนึงฮะโหตื่นเต้นมาก โอ้โห มึงครบเกินไป มึงครบเกินไปครับ โอ้โห นี่โคตรขี้โม้เลย พี่แกโดด ไอริสมาอีก โอ้โห หัวฟูเลย นี่มันโคตรเวอร์เลย แม่งมีทุกอย่างเลยครับ โคตร แต่เราเสียดายฮะ ถ้าเกิดเรามีเวทสักใบหนึ่งนะ ยังจะลงมอนไปอีกตัวไปสู้เขาหน่อยนะ แต่เสียดายจริง โอ้โห เด็กพี่แกเขามีครบมากเลยฮะ เริ่มก่อนด้วยนะ โอ้ พี่แกอย่างครบ ขออ่านนิดนึง When fit evil monster negate effect โอเค ยากอยู่ฮะ เดี๋ยวคิดก่อน นี่นะฮะ โอเค เคลียร์ไปก่อนนะฮะ 1 ตัว ตัวอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้ แม่งโคตรจะโหดเลยครับ มีอุลาระอีก เขามีทุกอย่างไงฮะ จริงๆ โห คู่ต่อสู้นี่แม่งมีทุกอย่างสุดยอด โอเค เรามี skill drain อยู่นะฮะ โอ้แต่มือแรกเขา peak จริง มือแรกเขาแบบมีหมดทุกอย่าง เพียงแต่เขาไม่ได้ search Blackout มา เขา search ไอ้หลงหยวนมาเพื่อที่จะลง บารอนเนสนะฮะ เรียบร้อยครับ <laughs> รอดได้ไงวะเนี่ย โอ้โห นะฮะ คู่ต่อสู้บอก เกินต้านนะฮะ สู้ไม่ไหวครับ โอ้โห แต่มือเขานี่โคตรเทพเลยนะ มือแรกมานี่ยังโหดอ่ะ นะครับ อ่ะ โอเค เหี้ย รอดเฉยเลย อ่ะ นะครับ นี่นะฮะ True Draco ก็ประมาณนี้ deck ที่เอาไปเล่นก็รอดไปถึง top 8 แล้วก็โดน deck อะไรฆ่าวะ อ๋อ ไม่รู้จำไม่ได้ว่า deck อะไรนะฮะ แต่จำได้ว่าพี่หลอดจั่วมอน3ตัว แล้วก็มีดีไมค์อีกใบหนึ่งก็คือพระเจ้า อ๋อ เจอ LL เจอ LL LL Tri Brigade เล่นไม่ได้เลยฮะ เริ่มก่อนได้มอน 3 แล้วก็มีคิติไมใบหนึ่งมอน 3 ตัวผสมกันอยู่เนี่ย3ตัวแล้วก็มีนี่ใบหนึ่งแล้วก็จ่ายใบ5ใบ ลงไปเซต2จำใจต้องเปิดพระเจ้าเสร็จแล้วก็โดนรัว นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ deck True Draco ที่เอาไปเล่น deck แบบ BO1 นะ Best of 1 ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปจัด deck ดูได้ อันนี้แพงนิดหน่อยตรงพระเจ้าพระเจ้าเป็น UR นะฮะแล้วก็จะมี จริงๆ พวกนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่เมื่อกี้ถ้าเกิดเล่นเล่นใบนี้ฮะดอกมาดิก้าใบนี้ต้องน่าใส่นะฮะเอนทิสแล้วก็นี่สามใบเอาไปต่อ combo นะอันอื่นก็อ๋ออันนี้มีแพงอีกใบนึงก็คือ Crackdown แค่นั้นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว deck True Draco นะครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์กันด้วยกันแล้วกัน บ๊ายบายครับ